แปดสิบหนึ่งร้อย อย่างนี้เราน่าจะเชื่อลูกปัดตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรนะแต่
หูอันนี้ก็สวยอันนี้ก็งามอยากได้อะแต่ราคาแพงแพง หูห้าพัน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อย ไอโฟนจ๋าเดี๋ยวเจอกันนะ นี่นี่ปัดเราไปสั่ง iPhone สิบสอง ไว้หนึ่งเครื่องอะดูดิ
โอ้โหทำไมราคามันถูกจังอ่ะ เชื่อถือได้เปล่าเนี่ย
เชื่อได้แล้วเข้าไปอ่านคนมาคอมเมนต์แล้วบอกว่าร้านนี้ขายของแท้แต่ราคาถูกเชื่อถือได้ไม่ต้อง worry จ้า
แต่เราว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแต่นะนี่เงินฉันไม่ใช่เงินเธอเงินนี้ฉันหาฉันเก็บเองจบนะ
รู้ว่าเงินฟ้าใสแต่ปัดว่ามันถูกเกินไป
หยุดเลยนะหยุดเงินฉันจ้ะเงินฉันถ้าไม่หยุดนะเรางอนแน่
เออเออหยุดก็หยุดแล้วก็แค่หวังดีนี่นะ
รู้ว่าหวังดีปะกินข้าวกันปะ
จะเอาไหนอ่ะอันนี้ปะ
ไม่รู้อะชอบช็อกโกแลตอัน อันเดียว
เอาช็อกโกแลตก็ได้แล้วแต่แกเลย
เอาอันนี้อันนี้เธออะไร
แล้ววันนี้
อันนี้รสอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฝากก่อน
อืม
ฮัลโหลคะ ฝากค่ะฝากใจหน่อยนะ
อืม
นี่ครับพัสดุ
นี่ค่ะฟ้าใสอย่าเพิ่งใจแกะดูก่อน
ไม่โดนโกงหรอกนะ นี่แบบไอโฟนมาส่งแล้ว
หลายวันทีเดียวนะเนี่ย
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ นี่ดูสิรอตั้งนานเลยนะกว่าจะมา
หลายอาทิตย์เลยแหละ
อืมสั่งตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมา แกะสี ชวับ อุ้ยของแถมด้วยอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
ลายสวย
สวยอ่ะ
กล่อง iPhone ของแท้
ก็ของแท้
นี่ ดูนะ ทำไมกล่องมันเบาๆอ่ะ
เออไม่มีซีลด้วยว่ะ
จับดิเอาลองจับดิ
ลองเปิดดูสิ
ปัดจับดิ เนี่ย
ไม่เปิดก็ไม่รู้เลย
เฮ้ยเอาเป็นหินนะ
เฮ้ยทำไมเป็นหินน่ะ
ทำไงอะ
โทรหาคนส่งเมื่อกี้แล้ว
เฮ้ย ไม่ติดนะไม่ติด
ในเฟซอะในเฟซอะ
ไม่ติดเออ เอ้าแม่ค้าเขาปิดเฟซไปแล้วอะทำไงอะแจ้งความ บอกครูให้แจ้งความออม ตรงนี้เราน่าจะเชื่อลูกป่าตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรนะ
จากประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้หนูเริ่มสนใจข่าวสารมากขึ้น เริ่มตระหนักถึงภัยทางโซเชียลมากขึ้น บางครั้งเราไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆ ไม่ควรเห็นแก่ของถูกเสมอไป หนูยังโชคดีที่ตำรวจตามจับมิจฉาชีพได้และได้เงินคืน หนูมักเอาเหตุการณ์ที่หนูเจอมาแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่คนอื่น
เธอฉันได้ข่าวมาว่าน้องประถมอ่ะโดนหลอกขายโทรศัพท์แต่พอเปิดมาได้เป็นก้อนหิน
เฮ้ยจริงเหรอแก
จริงแบบโอ๊ยฉันเสียดายตังค์แทนเลยน้องแบบ
เสียดายตังค์เนาะ
อืมแบบ
มีพัสดุมาส่งครับ ชื่อคุณนวิภาครับ
ของหนูค่ะของหนู
อ่า มียอดเรียกเก็บร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่า อันนี้เงินทอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่แกสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยฉันสงสัย
ไม่รู้เลยฉันสั่งของมาเยอะมากเลยช่วงเนี้ย แต่ว่าชื่อไม่คุ้นเลยแฮะ เดี๋ยวฉันลองเปิดดูก่อน
นี่แกจะโดนหลอกคนนะ
ฉันนอนแล้วไงว่าแล้วเชียร์ทำไมชื่อไม่คุ้นเลย